กล้องค่อนข้างดีกว่าที่เราคิดไว้มากเลย วันนี้เราเข้าเรื่องเลยคุณผู้ชมเราอยู่กับ moto g51 5G นะคะหรือคุณจะเรียกว่า G51 5G ก็ไม่มีปัญหานะคะแล้วแต่พี่สะดวกเลยสำหรับ motorola นะคะรอบนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะจริงจังกับสมาร์ทโฟนเข้มข้นกว่าเดิมพอสมควรเหมือนกันนะคะหลังจากที่เราเนี่ยช่วงนี้เนี่ยได้รับเครื่อง motorola มารีวิวค่อนข้างจะถี่พอสมควรค่ะอาจจะเป็นเพราะเขาก็จะเริ่มจริงจังกับตลาดบ้านแล้วหรือเปล่านะแฟนๆ Moto ในประเทศไทยเราคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่นดุจคิดถึงมากเพราะ motorola เนี่ยต้องบอกว่าเป็นละเอียดไปแล้วนะคะอะไรคะเป็นตำนานแห่ฉันจะเล่นมุกนี้นะคะรับรองเมื่อกี้ขำขำตัวโยนอย่าเก็บกั้นความขำคุณไว้นะปลดปล่อยมันออกมาอะไรของฉัน เอาล่ะวันนี้คุณผู้ชมเราอยู่กับ moto g51 5G นะคะตัวนี้เปิดราคาเรียบร้อยนะคุณผู้ชม 7,499 บาทมือถือของเขาชูจุดเด่นอะไรอย่างแรก 5G อย่างที่ 2 จอใหญ่มากอย่างที่ 3 แบตเตอรี่เยอะนั่นเองนะคะจะทำได้ดีขนาดไหนกับงบประมาณราคานี้ในปี 2022 มาดูกันค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
พูดถึงตัวของ motorola เนี่ยถ้าจะให้เราพูดถึงจุดเด่นสักจุดหนึ่งที่เรานึกถึงเลยนะเรานึกถึงตัวของ MyUX ซึ่งเป็น UI ของเขาเนี่ยมันรู้สึกว่าการใช้งานเนี่ยมันดูเหมือน Pure Android นะแต่ว่ามันเก็บไปด้วยรายละเอียดที่ดีมากๆเวลาเราชาร์จแบตเตอรี่ก็จะมีแบบกราฟิกสวยๆขึ้นมาอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันเป็น UI ที่แบบน่าใช้มากเลยอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันน่าใช้จริงๆใครที่เคยอยากจะได้ Pure Android ในเวอร์ชันที่มันไม่ได้โล้นเกินไปอะไรแบบนี้เนี่ยน่าจะชอบ MyUX ค่ะอ่ะงั้นเราไปดูสเปคกันดีกว่าว่า moto g51 5G 7,499 บาท คุณจะได้อะไรบ้างค่ะสำหรับสีที่เราอยู่ในมือนะคะชื่อสีว่า Indigo Blue นะคะก็เป็นสีน้ำเงินนี่แหละด้านหลังเนี่ยมันจะกึ่งกึ่ง glossy กึ่งกึ่ง matte นะคะแต่มันไม่ถึง matte หรอกมันจะเป็นแบบ glossy แบบมีความแบบด้านๆนิดหนึ่งนะคะตัวนี้จับรอยนิ้วมือได้ไหมจับได้ค่ะแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นแล้วก็ตัวโมดูลกล้องเนี่ยน่าสนใจมากคือมันจะค่อนข้างเรียบติดไปกับตัวของฝาหลังเลยนะใครที่ไม่ชอบตัวกล้องปูดๆเนี่ยก็น่าจะชอบนะคะขวามือตัวเครื่องมีปุ่ม power นะคะเอาไว้สแกนลายนิ้วมือปลดล็อกมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็มีปุ่มของ Google Assistant นะคะอยู่ข้างบนซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าปุ่มจะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงนิดนึงค่ะเมื่อเทียบกับตัวจอที่มีขนาดใหญ่พอสมควรค่ะด้านล่างมี USB Type C นะคะไมโครโฟนแล้วก็มีลำโพงนะคะรุ่นนี้จะมีลำโพงแค่ตัวเดียวนะแล้วก็มีรูเสียบหูฟัง 3.5 ซ้ายมือมีถาดใส่ซิมที่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ที่512 กิกค่ะและด้านบนนั้นจะเป็นไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนค่ะมาถึงด้านหน้าของตัวเครื่องนะคะตัวนี้จะมีหน้าจอนะคะขนาดใหญ่โตมโหฬาร 6.8 นิ้วนะคะเป็นหน้าจอความละเอียด Full HD Plus มี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะคะ Moto เรียกสิ่งนี้ว่า Max Vision ค่ะ แล้วก็เป็นจอแบบ IPS LCD นะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เป็นจอ OLED นะ ด้านหลังของตัวเครื่องนะคะจะมีกล้องหลังเนี่ยอยู่ทั้งหมด 3 ตัวประกอบไปด้วยเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ตัว Ultra Wide อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ Depth เนี่ยจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลค่ะ และกล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล หน่วยความจำภายในให้มาที่ 128 กิกแรม 4 นะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมและรุ่นนี้ไม่รองรับชาร์จเร็วนะคะ รองรับเพียงแค่การชาร์จ 10 วัตต์เท่านั้นค่ะ อีกหนึ่งจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถทนน้ำทนฝุ่นได้ในระดับ IP52 IP52 นี้ถ้าจะให้แปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆนะก็คือกันน้ำกระเด็น ประมาณนี้เป็นหลักมากกว่านะคะ โอเค เรามาดูประสิทธิภาพกันแบบเร็วๆค่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยเลือกใช้ชิปเซตอย่าง Snapdragon 480 Pro นะคะ Snapdragon 480 5G เนี่ยก็จะเป็นชิปเซตที่สามารถเล่นเกมได้ในระดับปานกลางนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าการตัดสินโทรศัพท์สักเครื่องนึงจากการเล่นเกมเนี่ยเป็นการตัดสินที่ทั้งหมดของตัวเครื่องแล้วก็จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะคะ 480 Pro ตัวนี้เนี่ยก็มีความแรงอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะคะ รวมถึงจุดขายสำคัญของตัวนี้เนี่ยก็คือว่ามันรองรับในตัวของ 5G ถ้าเทียบกับหลาย ๆ เจ้าตอนนี้ 7,000 8,000 9,000 เฉียดหมื่น คุณก็เห็นมาแล้วว่ามันยังเป็น 4G อยู่ก็ยังเห็นมาแล้วเหมือนกันนั้นตัวนี้เนี่ยจุดขายสำคัญในราคานี้ 7,499 คือมันมี 5G มาให้เราใช้นะคะนั้นชิปเซ็ตที่สามารถตั้งต้นได้ในราคาไม่แพงเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่เจ้าหรอกนะคะดังนั้น Qualcomm Snapdragon 480 5G ตัวนี้เนี่ยก็เลยถูกใส่เข้ามา การเล่นเกมอยู่ในระดับปานกลางนะคะ เร็วใช้ได้การเล่นเกมโซเชียลเน็ตเวิร์กทั่วไปรับรองว่าไร้ปัญหานะคะ YouTube Facebook การค้นหาพวก Google Assistant นะคะ การใช้ Google Chrome ต่างๆ เปิดเว็บไซต์ถือว่าทำได้อย่างดีค่ะ ดังนั้นแม้ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นมือถือสำหรับเกมเมอร์นะคะ แล้วก็ไม่ใช่gaming phone ก็ตามแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ช้าจนแบบโอ้ใช้อะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจจุดขายของก่อนว่าเขามาขายแบบคนใช้ไลฟ์สไตล์ใช้อะไรแบบนี้นะคะ ถ้า gaming phone ก็ไปรุ่นที่แรงกว่าของ Motorola ก็ได้ อันนี้เนี่ยมันก็มีหลาย ๆ ตัวเลือกให้เราเลือกกันตามความต้องการอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ก็เลยจะเป็นจุดขายประมาณนี้ค่ะ 5G ในความเร็วค่อนข้างดี แล้วก็เล่นเกมได้ในระดับปานกลางค่ะ ไปเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าไปสำหรับเรื่องต่อมานะผู้ชมนี่คือเรื่องของจอภาพ จอภาพถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องมองจอก่อนอย่างแรก มือถือจอไม่สวยนี่คือจบทันที รุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดซื้อมาครั้งแรกคุณเห็นวอลเปเปอร์ของเขาเป็นสีน้ำเงินเหลืองอะไรไม่รู้โอ้โหดูแล้วสีซีดมากไม่สวยเลยเปลี่ยนปุ๊บว้าวสีดีเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เนี่ยสีสันจอถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยนะ ตอนแรกเรานึกว่าสีมันจะซีดๆมาเจอวอลเปเปอร์ตอนตั้งต้นไปพอเราเปลี่ยนวอลเปเปอร์ปุ๊บไอ้สีมันดีนี่หว่าคือพอเราดูshortcut ของตามแบบแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าสีมันดีแค่ไหนนะคะ ตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจอสามารถปรับนะคะในตัวของอิ่มสีก็ได้ หรือจะโหมดธรรมชาติก็ได้เช่นกันนะคะ ขนาดใหญ่มาก 6.8 นิ้ว แล้วก็มี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกในการใช้งานที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวพี่แต่ว่าหลายๆคนจะกังวลใจว่าเอ๊ะมันเป็น LCD มันจะ work หรือเปล่า คือตัวนี้เนี่ยนะคะตัวจอเนี่ย LCD ตัวนี้เนี่ยมันแน่นอนมันสู้แสงแดดสู้ OLED ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าคุณก็ได้ตัวจอที่มี 120 Hz มานะคะมันให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งจริงๆนะเวลาที่เราปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงเนี่ยมันจะรู้สึก smooth กว่ามากๆ refresh rate คือ 1 วินาทีจะกระพริบกี่ภาพเราพูดง่ายๆเลย 120 Hz ก็คือ 1 วิกระพริบ 120 ภาพ เอาไปทำอะไรพี่ เวลาเราเคลื่อนตัวไปอ่ะมันก็เหมือนเปิดหนังสือภาพ 120 ภาพพร้อมกันฟุบใน 1 วิอ่ะมันก็จะเนียนมากเข้าใจง่ายๆ 60 Hz คือมาตรฐานทั่วไปดังนั้น ตัวเนี้ยจะลื่นแล้วก็เนียนตากว่าพวกนั้นเนี่ย1เท่าตัวเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในสิ่งที่เป็นจุดขายของตัวนี้แหละ แล้วก็ refresh rate ที่ยิ่งใหญ่นะคะ ก็จะมาพร้อมกับจอที่ใหญ่ยิ่ง คนที่ต้องการจอใหญ่ๆ 6.8 นิ้ว อันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น 6.4 ใช่ไหม 6.5 6.6 อะไรก็ว่ากันไป แต่พอมันมาพร้อมกับจอที่ใหญ่ปุ๊บน้ำหนักของตัวเครื่องนะคะ รุ่นนี้ 208 กรัม ถือว่าน้ำหนักเนี่ยมีพอสมควรเหมือนกันนะคะ ดังนั้นรุ่นนี้อาจจะไม่ได้เป็นโทรศัพท์ที่มีขนาดเบา แต่ว่าตัวนี้เป็นโทรศัพท์ที่มีจอใหญ่มากเลยทีเดียว แล้วก็แบตเตอรี่ก็เยอะมากด้วย ตรงนี้ชอบหรือเปล่า touch screen ดีมากนะคะดูลองใช้งานดูเนี่ยโห touch นี่ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ส่วนใหญ่พวกจอที่มี refresh rate เยอะๆจะมี touch ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะรุ่นนี้เนี่ยจอภาพก็คือเวลาเราดูหนังฟังเพลงอะไรทั่วๆไปเนี่ยก็คือดูได้แต่ว่าสีสันจะสู้ OLED ไม่ได้ แต่ก็ได้ touch ที่ดี และก็แน่นอนนะคะ คุณได้ refresh rate ที่เยอะกว่าค่อนข้างมากค่ะ อันนี้ก็เก็บไปพิจารณาได้ว่าชอบแบบนี้หรือเปล่านะเป็นเรื่องต่อไปสำหรับเรื่องต่อมาคุณผู้ชมมันขาดไม่ได้เรื่องของกล้องถ่ายภาพ รุ่นนี้นะคะ ความละเอียดกล้องหลักคือ 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 แล้วก็มี Depth นะคะที่ 2 ล้านพิกเซล ความน่าสนใจที่เรารู้สึกประหลาดใจมากๆ ก็คือว่าตัวนี้ถ่ายรูปได้ดีกว่าตัวแพงของ Moto ที่เราเพิ่งรีวิวไปก่อนหน้านี้ซะอีกนะคะ คือเรารู้สึกว่าเอิมถ่ายออกมาดีจังเลยนะ ดีจริง ๆนะคะ ความรู้สึกในการถ่ายภาพเนี่ยคือมันยอดเยี่ยมมากๆ และที่เราประหลาดใจมากคืองานวิดีโอนะคะ รุ่นนี้เนี่ยสามารถเปิดแบบ 60 เฟรมได้ อัดได้สูงสุดคือ Full HD นะคะ เพียงแต่ว่า UI ของกล้องเนี่ยจะมีความแปลกนิดนึง คือ UI ของกล้องเนี่ยจะไม่สามารถกดตั้งค่าความละเอียดของงานวิดีโอได้ ปัดขึ้นมาปุ๊บจะมีแค่ 30 เฟรมหรือ 60 เฟรม คุณเลือกเลยคุณจะเอาอะไรนะคะ แล้วก็มีแค่ Full HD ด้วยไม่มี 4K นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้มีการกันสั่นที่เราคุณผู้ชมได้เห็นตัวอย่างวิดีโอตอนนี้เนี่ยก็คือการกันสั่นของเขาเนี่ยมันนิ่งมากๆนะคะ แต่ว่าจะได้แค่ 30 เฟรมนะ แต่สำหรับเราเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลย detail รายละเอียดเนี่ยยังถือว่าใช้ได้ถ้าเทียบกับ Full HD แล้วก็ไม่ใช่โทรศัพท์ที่เน้นงานวิดีโอสักเท่าไหร่เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเก่งค่ะ จริงๆแล้ว Moto เนี่ยเก่งงานวิดีโอมากมานะใครที่ใช้ Moto แบบ Vision มา หรือว่าใช้หลายๆรุ่นมานะดูเคยรีวิวก่อนหน้านี้ก็เกือบทุกรุ่นเนี่ยนดุจจะค่อนข้างชื่นชมงานวิดีโอมาก ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทำงานวิดีโอค่อนข้างเก่งแบรนด์หนึ่งในวง Android เลยนะถือว่าเก่งมากค่ะ อย่างที่เราบอกนะคะว่าความตื่นเต้นของเราก็คือว่ากล้องหลังเขาเนี่ย50 ล้านหรือ Ultra Wide เองก็ตามแต่ที่เราได้เห็นรูปไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็สามารถทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะคะกล้องหน้าตัวนี้ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลตัวนี้ก็จะไม่ได้คมชัดมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าใส่ฟิลเตอร์ลงไปเนี่ยค่อนข้างจะโอเคคือกล้องตัวนี้เนี่ยโทนมันจะออก warm ๆดอกอุ่นๆหน่อยนะเวลาที่เราใช้งานกล้องพวกนี้เนี่ยเวลาเราใส่ฟิลเตอร์นะคะต่างๆลงไปเนี่ยจะค่อนข้างพอดี ซึ่งเราจะบอกความลับให้คุณผู้ชมว่าเราเนี่ยเพิ่งค้นพบว่ามือถือ Android ที่มีกล้องความละเอียดสูงๆหลายๆเจ้าที่มาจากแบรนด์ทางจีนเนี่ยส่วนใหญ่นะเวลาไปถ่ายพวกฟิลเตอร์สวยๆอ่ะหน้ามันจะขาวมากเลยอะไรเงี้ยอันนี้เพิ่งรู้กันเพราะปกติเราจะไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอผ่านมือถือแบบเป็นจริงเป็นจังสักเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่ก็ใช้กล้องอยู่แล้วใช่ไหมพอเราไปถ่ายปุ๊บอ้าวปะโถนะมันขาวแบบมันขาวจริงๆมันขาวจริงๆนะคะอันนี้ก็แนะนำไว้แล้วก็ตัวนี้อาจจะไม่ได้ขาวเวอร์วังนะคะแต่ก็ความคมชัดก็จะไม่ได้เยอะมากเช่นกันอันนี้ก็แลกๆกันไปค่ะมาดูที่รอมนะคะ128 กิกแรม4นะคะอันนี้จริงๆแล้วตามมาตรฐานของ128ต้องได้มาอยู่แล้วแต่ว่าแรมเนี่ยให้มาแค่4กิกคุณพระจริงๆมันน่าจะเป็น 128/6 เนาะแต่เรารู้ว่ามันเป็น 128/4 ก็แอบประหลาดใจไม่น้อยค่ะแบตเตอรี่อันนี้คือจุดแข็งสำคัญค่ะ 5,000 มิลลิแอมกับชิปเซ็ต Snapdragon 480 Pro ถึกมากอึดมากมากไม่มีทางที่คุณจะใช้วันหนึ่งหมดได้ง่ายๆเลยถ้าคุณไม่เล่นเกมนะคะนดุจไม่เล่นเกมนะ2วันนะถึงจะแบบเริ่มแดงถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่มีแบตเตอรี่ทนมากๆแต่ก็น่าเสียดายที่ชาร์จเร็วไม่มี10 วัตต์ไม่เรียกชาร์จเร็วนะคะเรียกว่าชาร์จปกติโอเคไหมดังนั้นอันนี้มันก็เลยมีแบบจุดที่มันแบบน่าสนใจแล้วก็มีจุดที่มันต้องพิจารณาป่ะโอเคเราไปสรุปกันค่ะสรุปเลยแล้วกันนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยถามว่าเราชอบไหมคือจริงๆแล้วเราคิดว่าในราคา 7,499 บาทก็ไม่ได้แพงนะคะราคานี้เนี่ยมันเป็นราคากลางๆนะไม่ได้ถือว่าถูกแล้วก็ไม่ถือว่าแพงมี 5G คุณใช้มีจอใหญ่ๆซึ่งในตลาดก็มีตัวเลือกค่อนข้างน้อยมีแบตเตอรี่ 5,000 นะคะแล้วก็มีหน่วยความจำภายในที่ค่อนข้างเยอะ refresh rate ที่ดีอันนี้ก็คือเป็นจุดดีของเขากล้องค่อนข้างดีกว่าที่เราคิดไว้มากเลยตอนแรกคือเล่นตัวแพงกว่ามาแล้วไงรู้สึกแบบแอบ fail แล้วก็รีวิวตามจริงอะนะแต่พอตัวนี้ปุ๊บปะโทกล้องดีกว่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคราวนี้มาต่อกันที่ตัวของจุดพิจารณาบ้างนะอย่างแรกคือลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงตัวเดียวเนาะไม่ได้เป็นลำโพงคู่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจอใหญ่แบบนี้เนี่ยติดลำโพงคู่มาให้สักนิดนึงเนี่ยมันจะอลังการขึ้นอย่างที่2นะคะก็คือว่าตัวนี้เนี่ยตัวเครื่องจะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดหนึ่งดังนั้นตัวนี้ใครที่อยากได้น้ำหนักเบาก็อาจจะไม่เบามากและอย่างที่3ก็คือว่าตัวเครื่องเนี่ยเนื่องจากว่าจอมัน 6.8 ใช่ไหมดังนั้นจอมันจะค่อนข้างยืดยาวแต่ปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยกลับไปอยู่ค่อนข้างสูงทำให้เวลาสมมติเราจับมือถืออยู่อย่างนี้แล้วเราอยากจะเพิ่มเสียงเราต้องเอามือเนี่ยขยับขึ้นไปเพื่อจะไปกดมันมีข้อดีและข้อเสียคือเวลาเราจะกดมันอาจจะยากแต่ว่าเวลาใช้งานอยู่มันจะไม่ค่อยลั่นอันนี้มันจะเป็นข้อดีสมมติเราถือแนวนอนอยู่อย่างนี้ดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ลั่นเพราะว่ามือเราจะไม่มีตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับการโดนได้ง่ายเลยอันนี้ไม่รู้เป็นจุดพิจารณาหรือเปล่าแต่ก็แล้วแต่มุมมองที่จะคิดเอาไว้ละกันนะคะส่วนเรื่องชิปเซ็ตตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แรงที่สุดแต่ว่าโมโตต้องการมาตอบโจทย์คนใช้ 5G ค่ะนะคุณผู้ชมทั้งหมดก็ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วก็ลองคิดดูนะคะว่าตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับคุณหรือไม่วันนี้เรารีวิวกันแบบค่อนข้างละเอียดแล้วก็ตรงไปตรงมาแต่ยังกระชับค่ะมุ่งสู่2ล้าน subscribe ไปด้วยกันด้วยการกดติดตามให้กับเราด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะโมโตเนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อ moto